เรียนเรื่อง โฆษณาว่าความฟรีก็มีแล้วผมก็เคยไปร้องเรียนไว้ นะครับนะไปโฆษณาแบบนั้นไม่ได้ทั้งที่ตัวเองก็ได้รับตังค์แต่ไปโฆษณาหลอกลวงประชาชนบางคนนะบอกรับว่าความฟรีไม่มีแล้วครับอย่าไปเชื่อฮะ เดินทางเที่ยวละกี่หมื่นกี่แสน นะครับมันเป็นเรื่องหลอกลวง เนี่ยพวกนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องจรรยาบรรณของวิชาชีพก็สำคัญ นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวอธิบายอีกสักนิดเดียว คือสรุปว่า จะเป็นทนายความให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น ก็หนึ่งบุคลิกต้องบุคลิกดีน่าเชื่อถือ นะพูดจาฉะฉานการแต่งกายสุภาพ อย่าใส่เสื้อยืดกางเกงยีนคือพวกนี้คือพวกที่ เอาอาชีพทนายบังหน้าหากินกับอาชีพแต่ไม่ให้เกียรติอาชีพ จะสังเกตใส่เสื้อยืดกางเกงยีนครับ ถือว่ากูแน่ข้าแน่อันนี้คือ เป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติไม่มีใครก็ทำครับ นะครับนะแล้วก็ไม่วิ่งเต้นล้มคดี นะครับอย่าไปวิ่งเต้นล้มคดีอย่าไปอะไรต่างๆติดสินบนเจ้าพนักงานอะไรอย่าไปทำแล้วก็ นะพยายามเสียสละตัวเองนะครับ นะไปเป็นทนายขอแรงทนายอาสาหรือใครได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเขา นะครับแล้วก็ไม่โฆษณาตัวเองว่าทำฟรีอันนั้นทำไม่ได้ผิดจรรยาบรรณแล้วก็อ่านหนังสือทุกวัน อ่านหนังสือทุกวันติดตามข่าวคดีสำคัญสำคัญเยอะแยะวันๆเนี่ยมีคดีความเยอะแยะติดตามรายการทนายคลายทุกข์แล้วจะฉลาดเพราะว่าผมจะเอาคดีดังๆมาวิเคราะห์ทุกวัน นะครับ นะแล้วก็ นะครับซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพ คดีไหนแพ้ก็แพ้อย่าไปยุยงส่งเสริมให้เขาสู้ นะ นะคดีอะไรก็แล้วแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยมันหลักฐานชัดเนี่ยอย่าไปยุยงให้สู้ นะให้นึกถึงคำพูดของชูวิทย์กมลวิศิษฏ์จุกรู นะสู้ติดแน่ๆ แพ้ติดนานๆรับสารภาพพอประมาณ นะครับนะครับศาลท่านจะรอการลงโทษให้ นะครับนะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าอันไหนเราทำผิดเราก็ยอมรับสารภาพอย่างกรณีของนายชัยพลเนี่ยนะหรือลุงพลป้าแตนเนี่ย ดูเลยนะ เขาไปทุบหลังนักข่าวไม่ใช่ไปลูบหลังนะมีทนายความบางคนบอกว่าเขาลูบหลังไม่ได้ลูบนะ ยังดีบอกไม่ล้วงหลังเข้าไปด้วยนะจริงๆเขาทุบหลัง อย่าทุบหลังนักข่าวแย่งไมค์สุดท้ายโดนความผิดต่อเสรีภาพ นายชัยพลแกรับสารภาพศาลแกเมตตาปรับ 5,000 บาท จำคุก1 เดือนแล้วก็รอการกำหนดโทษรอการลงโทษ1 ปีอย่างเงี้ยอันไหนเราทำผิดเราก็รับสารภาพ นะยกตัวอย่างอย่างคดีไอ้ตัดเชือกที่ อะไรวะที่ ปากเกร็ดนะคอนโดอ่ะ พม่ากำลังโรยตัวมาแล้วก็ไปตัดเชือกเขา อันนั้นก็ไม่ยอมรับสารภาพจนตำรวจเขาเอาหลักฐานให้ดูเนี่ย <laughs> มีคนเห็นคุณชัดนะหลักฐานอะไรชัดหมดแล้วสุดท้ายจำนนต่อหลักฐานก็รับสารภาพ นะครับลูกความเราไปฆ่าเขาตายไปโกงเขานะไปค้ายา ต้องให้เขารับสารภาพ นะครับนะไม่ใช่ว่า ลูกความเราไปค้ายาให้สู้คดี นะเพราะเราได้ค่าจ้าง10 ล้าน นะครับศาลชั้นต้นชนะพอศาลอุทธรณ์จำคุกตลอดชีวิต พอจำคุกตลอดชีวิตลูกความเราเป็นไงหนีออกนอกประเทศไปเลย นะค้ายา จำคุกตลอดชีวิตก็หนีไปตลอดชีวิต เงินก็เสียอะไรก็เสียเนี่ยเราเป็นทนายความแบบนี้เราไม่ควรทำถ้าเราเห็นชัดเนี่ยโอ้โหลูกความเราสองผัวเมียโดนจับพร้อมอุปกรณ์เสพเครื่องชั่ง เรายังไปยุยงส่งเสริมให้เขาสู้คดีสุดท้ายเป็นไงฮะ ติดคุกครับ แต่ทนายความรวยอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสม นะถ้าผิดก็คือผิด ของผมเป็นอย่างนั้นนะครับ นะเป็นหนี้ก็ต้องใช้ นะก่อกรรมทำเข็นก็ต้องรับกรรมต้องรับชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า ชาตินี้ก็ไม่มีที่ยืนแล้ว ก่อกรรมทำเข็มชาตินี้ไม่มีที่ยืนสังคมก็ไม่เอาด้วยก็ติดคุกติดตารางนะ นะครับ นะทำชั่วก็ต้องได้ชั่วนะทำดีก็ต้องได้ดี อันนี้ก็คือฝากทนายความเด็กๆทั้งหลายนะครับ ช่วยหัวเราะให้ทีหลายวันไม่ได้ยินเลย <laughs> จุกรูยิวนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันแชร์ไป ยังเพจทนายความต่างๆว่า เป็นการสอนทนายความ รุ่นใหม่ๆเด็กๆทั้งหลายนะครับให้มีความรู้ ทางกฎหมายในการที่จะใช้ชีวิตอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ จากทนายเดชาทนายแก่ๆคนหนึ่งนะฮะก็มาให้ความรู้นะครับว่าจะเป็นทนายให้ประสบความสำเร็จอย่างไร นะครับนะครับอันนี้ก็ ฝากกันไว้เอาสั้นๆนะหลายๆคนก็ มีอะไรพันตำรวจโทเสวก ขอบคุณมาก นะทนายความที่ดีจะต้องไม่ไปดูถูกเหยียดหยาม นั่งด่าตำรวจอันนี้ก็ไม่ดีนี่ตำรวจมาด้วยนะเพื่อนผมก็เป็นตำรวจเยอะนะคนเกษียณหลายคนแล้วก็มาเป็นทนายก็มี นะไปถึงตำรวจก็ต้องให้เกียรติตำรวจเขา นะครับบางคนไปนั่งทะเลาะกับตำรวจ ถึงต่างคนต่างนำหน้าที่ตำรวจเขาเป็นพนักงานสอบสวน นะเราเป็นทนายความเราก็ต้องให้เกียรติตำรวจให้เกียรติทนายให้เกียรติศาล นะครับอันนี้สำคัญนะ มีหลายคนวันๆไปเป็นทนายความไปโรงพักก็ไปหาเรื่องกับตำรวจอันนี้ไม่ถูกต้อง นะครับเราต้องให้เกียรติ นะครับนะผมก็มีเพื่อนเป็นพนักงานสอบสวนเยอะต้องให้เกียรตินะไปถึงโรงพักเราก็ต้องให้เกียรติเขาต่างคนต่างทำหน้าที่ นะพาพยานไปสอบปากคำที่โรงพักบางคนเนี่ยเป็นทนายความจะนั่งอยู่ด้วยตำรวจเขาบอกว่านั่งไม่ได้ ทนายความใหม่ๆบอกทำไมจะนั่งไม่ได้ล่ะเก้าอี้ก็มี มันไม่ใช่ นะเพราะว่าพยานเนี่ยไม่มีกฎหมายบอกเวลาให้ปากคำต้องมีทนายมานั่ง ทนายมานั่งเฉพาะอะไรฮะ เฉพาะเวลาผู้ต้องหามาแล้วเวลานั่งก็นั่งเฉยๆนะ ไม่ใช่พอตำรวจเขาถามอะไรก็แทรกขึ้นมาอะไรเงี้ยไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีมารยาท นะครับเนี่ยพี่น้องตำรวจเพื่อนๆผมน้องๆทั้งหลายก็บอกมา ให้บอกทนายความใหม่ๆด้วย เขาบอกให้มาร่วมฟังการสอบสวนไม่ใช่ร่วมพูด เข้าร่วมฟังการสอบสวนถ้าเห็นอะไรถ้ามันไม่ชอบมาพากลนะใครค้านไม่ใช่ตำรวจ เขาถามผู้ต้องหาตอบปุ๊บอย่านะครับ ตอบแบบนี้ไม่ได้ต้องตอบใหม่อย่างเงี้ยไม่ได้แบบนี้ไม่ใช่ทนายแล้ว นะครับไม่ได้เรื่องเลอะเทอะ นะครับอันนี้ร่วมฟังการสอบสวน นะครับเพราะฉะนั้นเป็นทนายเนี่ยต้องเข้าใจ นะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องตำรวจด้วยต่างคนต่างทำหน้าที่ ในชั้นจับกุม นะบางคนไปนั่งด่าตำรวจบอกว่าเนี่ยตำรวจไปจับผู้ต้องหา ลูกความผมไม่ยอมให้ผมเข้าร่วมด้วยคุณจะไปร่วมอะไรในชั้นจับกุมเนี่ย นะไม่มีกฎหมายบอกนะครับว่าการจับกุมผู้ต้องหาต้องมีทนายด้วยมันทนายความนี่ต้องไปอย่าไปปล่อยไก่อย่าไปโชว์โง่ นะในชั้นจับกุมไม่ต้องมีทนายนะครับแต่ในชั้นสอบสวนต้องมีทนาย นะครับแล้วก็ในชั้นศาล ถ้าจำเลยไม่มีทนายคดีอาญา มีโทษจำคุก นะ ถ้ายากจนหรือไม่ยากจนก็แล้วแต่ยากจนไม่ยากจนนะยากจนอยากจนก็แล้วแต่เนี่ย ในชั้นศาล ถ้าเราอยากมีทนายเราไม่อยากจ้างทนายหรือเราจน เราก็ยื่นคำร้องต่อศาลบอกแต่งทนายให้ผมสักคนนึง ก็ได้ครับ แล้วพอเป็นทนายความขอแรงของศาลเนี่ยไม่ใช่มาไถเงินลูกความนะมีทนายความขอแรงบางคนไปไถเงินลูกความครับ เนี่ยเป็นทนายความของสภาทนายหรือเป็นทนายความของศาลทนายความโรงพักหรืออะไรไปไถเงินไม่ได้นะ ศาลแต่งตั้งให้เป็นทนายความดันไปรีดไถเงินจากจำเลยบอกศาลให้มา 6,000 ไม่พอขออีก 50,000 เก็บหลักฐานไว้เลยนะครับถ้าไปเจอทนายพวกนี้เขาเรียกทนายสายโจร นะทำตัวเป็นโจรเนี่ยนะมีนะครับ ศาลร้องมัญญาติทนายความนะครับ มีครับศาลแต่งตั้งทนายความให้ คดีอาญาสักพักไปไถเงินเขา 50,000 20,000 30,000 ไม่ได้นะไถไม่ได้ เขาเรียกทนายขอแรงศาลขอแรงให้มาช่วยหน่อย นะครับนะครับทนายตามโรงพักเหมือนกันนะให้คำปรึกษานะไปเก็บเงินเก็บทองก็ไม่ได้นะทนายความที่ทำมาจากสภาทนายนะ รัฐบาลจ่ายให้ครั้งละ1,000 บาท ทนายตามโรงพักทนายตามส่วนราชการไปคิดเงินคิดทองไม่ได้เขาเรียกว่าทนายความอาสา โดนทนายหลอกเอาเงินตั้ง 70,000 อ่ะใครโดนทนายหลอกก็ไปร้องสภาทนายได้เลย นะถ้าไม่มีหลักฐานก็อัดเสียงอัดอะไรต่างๆทางโทรศัพท์ไว้ นะหรือไม่ก็เอาแชทเชิดอะไรต่างๆ นะครับนะคนไม่ดีไม่ควรเอาไว้อาชีพผมทนายสายโจรทนายสายยาทนายวิ่งเต้นอะไรต่างๆเนี่ยไม่ควรเอาไว้ นะบางคนนี่รวยเลยครับไม่ต้องทำอะไรวิ่งเต้นอย่างเดียวร่ำรวยโอ้โหใช้ชีวิตหรูหรา นะครับอายุยังน้อย100 ล้านไม่รู้เคยเสียภาษีบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากไว้นะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทนายความนะครับเพราะนั้น ใครเป็นผู้ปกครองหรืออะไรพอรู้จักทนายความที่ไหนก็ลองแชร์เอาลิงก์ไปแปะไว้ให้ความรู้ นะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทนายความใหม่ๆ นะให้ข้อคิด นะครับสำหรับทนายความใหม่ๆเด็กๆนะใครมีข้อสงสัยอะไรก็โทรมา คุยกับผมได้ จะเรียกว่าลุงหรืออาก็ได้เพราะมันแก่แล้ว นะให้ความรู้กันแบบน้องๆทนายความใหม่ๆนะฮะ นะครับก็นะใครที่ติดตามเพจทนายคลายทุกข์ก็ลองมาตามเพจนี้ด้วยเพจทนายดังสอนน้องจะไปเน้นเรื่องทนายความอย่างเดียว นะทยอยทำไปก็ให้ความรู้ทนายเด็กๆไป ว่างๆเพิ่งกลับมาจากพักผ่อนจากจังหวัดนครนายกเพิ่งมาจากสนามกอล์ฟก็เลย นะครับก็เลยมาให้ความรู้ นะครับใครแชร์ได้ก็แชร์กันไปว่าเกี่ยวกับเรื่องทนายความก็แชร์กันยังไปบรรดาพวกทนายความใหม่ๆนะครับดีไหมครับ นี่ผู้สื่อข่าวก็มานะครับคุณพิสิทธิ์หลิวนะครับนะครับเข้ามาด้วยขอบคุณนะก็ ให้ความรู้กันแบบนี้นะครับตัวบทกฎหมายต้องรู้ นะครับนะเข้าใจนะเอาละครับวันนี้ก็คงจะเอาสักแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับจุกรู นะครับเดี๋ยวเจอกันตอนใหม่ นะให้ความรู้กับทนายความเด็กๆลูกๆหลานๆนะสวัสดีครับจุกรู นะครับ